นี่ทุกคนถ้าลงมาหอดหลุมแล้วเอ้า สะแสงอยู่ทางใดว่าคือมาดำแท้ล่ะ <laughs>
เขาสิขาวๆอยู่ว่า
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนสวยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ซุมเฮาสิพากันลงมาสูบน้ำพี่น้องกินปลาอยู่หนองลุ่มเนาะปีที่แล้วนี่เฮาก็สูบบ่ปลาให้มันแห้งเองเนาะ เฮาบ่จื้อว่ะ
สูบอยู่สูบของบ่เห็น
อืมแต่ว่ามันเป็นควายเฮาสูบหลา
แต่ว่าบ่ได้ลงมา สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าปีนี้เฮาสิสูบแต่หัวปีพี่น้องปะ ไปเบิ่งพรไซกำลังสิติดจักรพู้น
เนี่ยคนได้ตามเรื่อง
ตัวไหน
โอ้เล่นจักรเห็น
ตัวไหนเลยตัวเล็ก
ถอยลงถอยลงก่อน ครับ ว่าผมบอกของผมเอง ว่าเป็นว่าน้ำโจรมันข้อน้อยไปซ้ำกูแล้ว
เอาแฮมาเนาะ
เออ
เออแนวแฮมาว่านก็สิได้อยู่เนาะ
โจรนะ เออไปจ๊อบจ๊อบเดี๋ยวหันปลาคอน้อย โอ้ยลงน้อย
นี่แหละพี่น้องเนาะน้ำก็ยังส่ำนี้แหละบ่ได้หลายดอกน้องในนอกเนี่ยนะมันบ่ได้เลิกปานใดเนาะมันก็สิเป็นตุกลุกในวังเพียงหัวเข่าสิแหละแต่ว่า ปลาดุกปลาข่อก็น่าสิค้างอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่ามัน ยังหลายส่ำใดเพราะว่า ลุงเลาก็เที่ยวลงมาจอบตึกอยู่เรื่อยๆเนาะ ทางในอะสิเป็นตึกเบ็ด เพราะว่าน้ำที่สูบนะเราสูบเข้าไปไว้อยู่หนองใน
ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วพี่น้อง
น้ำโบกแล้วพี่น้องเขาสิสอนเอาปลาซิว
น้ำแห้งแล้วสิสอนเอาปลาซิว สอนเอาปลาซิวก่อนเพราะว่า เพราะมันแห้งคักแล้วมันสิสอนบ่ได้ปลาซิว ปลาปลาซิวน่ะเต้นแช่ๆอยู่ในหมองท่อน้ำนะ มันเต้นแช่ๆอยู่หมองท่อน้ำ กะยามันไปโลด ไปโลด
เจ๊สีทางหน้าคุณเจ๊
ปลาตะเพียนแตกชุดชั่ว
คือม่วนแค่ละวันนี้
เงินเงินเงิน
อ้วนค่อยอ้วน
เงิน
อ้วนของแย้งจะนะป้า
แยงเจ้านั่นคือบ่อโต้งมันลง
ว้าย
ไปแล้วยังขึ้นแน่
โอ้ยแม่ละ
ปลาแตกชุดชั่ว
ตะม่วนแค่นี้นะ แดกส่วนส่วนพี่น้อง ขึ้นที่ว่าจะเข้าจากตรงนี้ขึ้น
จึงก่อนเด้อจึงก่อนเด้อ
เอาขึ้นขึ้นขึ้นคอยคอยคอย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ไอ้ป้าตั้งขึ้นตั้งขึ้น โอ้ยโยกแล้วทั้งนั้นนะ
เออ โอเคโอเคพอ
เงินเงิน
มา
เย้
ปลาพี่น้องปลาปลา
อ่าตัว
ปลา
แดกสวดๆทุกคนบอกกินว่าปลาตะเพียนออกมาหลายปานนี้
โอ้ยหลาย
บอกแล้วเขาปล่อยอยู่นอก
พออยู่นอกบ่
อืม เก็บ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 ใส่ถัง
เก็บเครื่องเก็บไข่เนี่ย
เก็บรถนะ
ตีนเล็กก้าวะ
มาทางพี่
ปลาไปเนี่ย
ตีนเล็กก้าบ่มึง
มาทางไหนนี่นะ
ขึ้นฟัง
เฮ้ยเอาถังเอาถังไงมาใส่ไว้เนี่ยใส่น้ำไว้
เอาพงกระเทียมปล่อยลูกน้อง
เพราะมันบ่นั่น แต่พ่อนี่ใส่ลงไปเที่ยวไหม
เอาธงกระเทียมปล่อยลงน้องเหรออู้พี่น้องเบิ้ง
เออ
ป้า แต่โตใหญ่ๆนี่
แตกสุด เผาเผา
ไปเก็บค่ะทุกคน ว้าวบนนี้สวดสวด
เอาตะเพียนนะ
เนี่ย
เออตะเพียนคือใส่ถังน้อยมันก็ได้สิก็
บาทเดียว บ่ได้เอาหมอลงมาเนาะ
ข้าวไปเฮ้ยข้าวไป
อ่ะ
ถึงทั้ง
ตายคือเก่า ใส่ธงกระเทียวไว้ป้อนลงน้องนี่ได้ก่อน แม่นป้อนลงน้องนี่ใกล้สุดแล้ว
เปิดที่ไปโซเชียลอะไรจะใช้เนาะ
มันอยู่ในริมเขาต้องเอาในริมมันไปนะตะกี้นะสอนเอาปลาใหญ่เฮ้ น้ำนะกำลังบกแห้งแล้วพี่น้องตะกี้ว่าอยากให้มันบกบัดนี้เอาบ่ทันแล้วปลาซิวนะ มันอยู่ตามขี้ตม ปลาซิวนะมีแต่แต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งแน่มีแต่แม่มัน
บ่ได้ล่างเลย ใช่ใช้ผ่านในปลาซิวนะ
แหน่
ฮะ เอาเอาเอา
ลงมาน่ะกระบุงกระตาก็ไม่ได้เอา
มาละ เห็นทางนี่แหละ ไปไม่เอาปลาใหญ่ออกจากปลาข้าง เป็นเปล่าแล้ว
เอาเบิดค่ะยามนี้มันๆพี่น้อง สูบน้ำกินปลาเนาะ น้องเนาะ
เอาจะบอกแค่นี้มันตายแต่ว่าต่อไป
แดน <laughs> นี่
มันเกินที่อยู่แล้วแค่ไว้ตายตายแล้วไม่อร่อย
ป้าพี่น้องเขาสิลงสอนอีกวัดที่สองเนาะ
ป้าสิลงทางไหน
อืมถ้าผู้ไหลปลาคอใหญ่ <laughs> ถ้าผู้ไหลคุบปลาคอใหญ่จักได้อยู่บ่
เส้นไหนยังไงใหญ่
ของก็ได้เจ้าเว้มาเนาะ
มันหัวมันไก่เกิดมันก็บ่ ทางคนยังมาแต่งงนั้น
ได้อยู่หำ
คนยังมา เงินกับพ่อเงิน
ป้าดบ่ได้หาเข้มหอยนี่
พี่ผูมันมาเลยทางหลัง โอ้ยมันแบบ เห็นเป็นหลังเห็นเป็นที่
มันออกนอกแล้วบ่จัก
ลูลูมา ออกแล้วเออเออ ป้าพี่น้องรุ่นเลยอ่ะปลาซิวนี่ป้าค่อยๆได้ป้า เอาไว้ใช่เนี่ย อันตั้งเสร็จได้ป้าเออ
ค่อยไปฉันถอนปลาซิวนะไปไว้ดำบ่ได้
ยังว่าตีนมันเงื้อบ่จัก
พ่อนจักลงอีเนี่ยฮาม มันน้ำไหลบ่ทันนะ
มาห้อยไปเก็บเลย น่าจะเก็บ
โอ้สิเลาะหาเก็บอยู่
พวกให้เหยียบป่าบ่จักว่าปลาลึกรถ
พรลงเห็นบ่มองพรมานาน มองเล็กอันเกเด้นั่น
ปลาตะเพียนหรอ เนี่ยป้าจึงก่อนให้มันไหลขึ้นแป๊บแป๊บ แยงกับพ่อแยง
โอ้จังเสียวยังมาไหลคืนเออมันเพ้อเบิ่งเพ้อเบิ่งนี่
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เออขวดน้ำขวดน้ำไหลบ่ทันนะขวดลงลูก
เออ บ่ค่อยไงบ่ค่อยไง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ล้างก็ล้างน้ำขี้ต้ม
เอาขึ้นรถนะวัน
ซ้ำ ซ้ำบ่ได้ล้าง
ปั๊บปั๊บ
ล่างมาได้
ป้าได้ปลาคอใหญ่พี่เอาขึ้นมาพี่
ไปได้เจ๊ขี้ตมที่พัดให้เจ้า
มันมันต้องขึ้นฮอด ขึ้นไปใช้เดี๋ยวนี้ขึ้นมาโคกพี่
ขอดคันมา
ป้าเธอได้ปลาคอ
อันนี้งมได้นะฝีมือ
มันมันไป
ว้าว
ลงไปอีกแล้ว
เร็วไปเร็ว ป้าขี้ตุ่ม
โอ้ยลงมา
อีคน
ล้างเขาบ่ออกซ้ำ
อุ้ยปลานี่ก็ได้
ปลาหยัง
เพิ่นปลาอย่างใน
ปลานวลจันทร์
จัน
ปลานวลจันทร์เฮ้ย
ในปลานวลจันทร์
ป้าบุญในปลาซิวนี่นะ
อยากซอยแล้วมันปล่อย
โอ้ใช่รถนะปะ
เป่งไปครับน้ำนะเป่งไป
ป้าฮุบไปเลยเดี๋ยว
ไปโลดจักลงนะเฮ้ย น้ำมันไหลบ่ทัน
ตายก่อนมันจะ
อยากจะปลาซิวนี่ได้หน่อย เดี๋ยวตรวจลงเลยเด้อ
ขึ้นมาก่อน ไปเช็ดได้เฉลยเนี่ย บ่ล้างบ่คือว่าใส่รถ
อยากล้างอีกบ่
ล้างก็ได้มันบ่อยู่แล้ว
เด็ดปานนี้กำลังมา น้ำ
ล่างก็ได้น้ำมันไก่ได้จ้ะ
ใส่ เอาใส่รถใส่แยงไปล้างบัดเดียว นี่
เอา ลงครึ่งหนึง ไปทางได้วันครึ่งหนึง
เดี๋ยวเสียไปล้างอยู่ในห้องใน
โอ้
เอา
วิ่งเจ้าว่าลงมาหรือบ่
บ่มีไผเอาเลย
ฟ้าเธอมีแต่กี่ตกมัน
ไปสิสอนได้อีกจักบาท
น้ำมันแห้งเลยขาดว่างเลยดิ
ป้าไว้กะมันแล้วมันสิตายคาขี้ตมซื่อๆเนาะ
ไปเลยพี่น้อง
ป่านะไม่ใช่ผักผักก่อนก็ได้เด้อของเขา อันนี้ปลาซิวที่สอนพี่น้องไปล้างน้ำมาแล้วแต่ก่อนนะเกือกออกหลอกแอกแหลกอยู่เนาะเพื่อได้มาใส่มาเอียงนั่นจนมันอยากเน่าเบิดแล้วตอนนี้นะ อะจนมันอยากเปื่อยพอ
บริเนี่ย <coughs> ก็บ่เปื่อย
มันมันเสียค่าขี้ตมเนาะอันนี้มีปลาใหญ่นะทุกคนนี่แหละ
นี่จ้า
ปล่อยไปน้ำแล้ว
เข่งประคอปลาตะเพียน
ปลาเค็งหลายสุด กับปลาตะเพียนปลาข้อนะเห็นบ่พอเท่าใดกับ หอยหอยหอยนี่บ่ได้เก็บเบิดที่หอยนี่ยังหลายแฮง
อืม
หอยเจ้าก็ใจแก่ปีนี้แทบสิบ่ได้ลงมางมหอยหน้าเจ้าของซ้ำเนาะ
เยอะ
มีแต่หากินหน้าคนอื่น
ว่าลงมาก็มันบ่ได้คนเคยลงมาแล้วได้เทื่อละช่องทำหน่วย
หากินแต่น้ำคนอื่น
แต่เก้ามาเลี้ยงงัวนี่แห้งได้มาอ้อมพุ่นน่ะ เนาะ อืมมันแถวน้ำไหลโค้ง
เก็บเอาน้ำใจเนาะ
มันบ่ค่อยขึ้นแต่บัดพอสูบน้ำแล้วเห็น นี่แหละ อาหารเที่ยงมื้อนี้เราสิกินข้าวอยู่เที่ยงนี่แหละทุกคน กำลังดังฟืนดังไฟ เนาะ อยู่ห้อยไร่ไปนามีปีละเทื่อนึงมั้งจูบพายเนี่ยปกติพายในเราเคยจูบบ่หรือว่ามันแห้งเอง
มันแห้งเองมันจะแล้วนี่แห้งเองพี่ก้อนนะจู
เนาะแห้งเอง
ที่แล้วนี่งมนะแหงเอง
รู้สึกว่าตอน แต่ก่อนถ้าหุบเขาอยู่บ้านน่ะเคยจูบอยู่เนาะเจ๊สมัยแต่กี้ แบบว่าเราเข้าไปนอนบ้านเบิดแล้วก็สูบกินปลานี่เนาะ
เออก่อนเนาะสิเข้าไปกินปลาก่อนเนาะ
อืมแล้วก็เขาแต่ก่อนแต่ตอนบ่ทันมีช่องมีหยังหั้นน่ะพี่น้องเนาะ
ที่เป็น ใหญ่กระถาง พี่น้อง
อืมตอนนี้ก็มาจักคือบ่เห็นจักคน นี่ทางนี้เลือกบักหอย บรรยากาศดีดีอยู่กลางทุ่งลมพัดวงวงพู้น
ข่าวที่ว่ากัน
บ่จัก
โทรถามอยู่ได้ว่าคือเขาลงไปบ่
โทรโทรหาร้านนี้เลย
บ่เห็นที่เขาได้
บ่มีสัญญาณ
อันนั้นแหละ
โทรศัพท์เราอยู่นำเลา
คือปารีนั่น
บ่แม่น โทรศัพท์เราอยู่นำเรา
คือรีแพงปลานั่น
คือหยัง
มันโทรบ่ได้เขาโทรหาลุงไข่แล้วมันบ่โทรบ่ได้
ลีแพงเหล้านะ
เออ
แพงป่าบ่
แพงปลากับแพงเหล้ากัน
นามสกุล <laughs>
นี่บ้า
เอา
อืม
ก็ว่าเป็นคู่กัน
ทีมแม่ครัวกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มาไหมครับ ไม่เอ็ดไม่ย่างไม่เผา
ป่าน่ะได้บักหลายๆพากันไปตึกเบ็ดใส่ป่าน่ะเครื่องทางเลยลูก
มันบ่แซ่บคือปลาที่เบ็ดเขาวะ
มันบ่คักเนาะอะเฮ็ด
มันบ่ได้ชิวเขาว่า
<laughs> อยากหา
อืม
<laughs> แซ่บ
มันก็บ่ได้ฟิวคือเก่า ขนาดเก่งบ่ได้มันก็ยังได้ฟิวเนาะ
อันนี้นะสิเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่มันบ่
เอาเลือกเอาจะได้ตัวใดเฮ็ดจัดการ
แล้วก็หน่วยน้อยมันก็เอาลงหนองใน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราเฮ็ดเฮ็ดบ่แล้ว
ตอนนี้ไฟดับ
ตัวนี้ไว้เฮ็ดไม่ดีตัวนี้เฮ็ดไม่เสียบเนาะ
ดับในเอียง
โอ้โหจงมันติ้ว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 
ดีแต่ลงแล้วคลิปหนึ่ง
เนี่ยไม่อยากรับ
ไฟดับวะ
ไฟดับ
อย่าว่านะสี่โมงแลงผู้บ่จักสิมาน่ะ
เมืองต้องมื้อนี้วันวันนะ
บ่แม่นวันหยุด
วันวันพุธครับวันวันหยุดนะครับ
เขาเฮ็ดการเนาะ
บักฮามึงก็นานมาจงเงียนแต่เนาะ
หากันสิบเอ็ดโมง
บ่ทันมาไดก็ขึ้นไปบางหันทันเห็นบางงาม
สองนาทีแล้ว
อ้วนยำออกนะเฮ้ย
เสียบให้ละโตบ่ฮัม
โอ้ยไปไปไป
เพิ่นน่ะลงไปนอนแทบขี้ตมคักขนาด
เสียบเลยก็เสียบไว้เนาะ เสียบไปเสียบ
อันนี้สิเลือกหมกพี่น้องปลา
เด้อ
เรือในหันในหันทาง
ซิว ใส่ผักอีตู่บ่หรือใส่หยัง
บ่ใส่ขี้บ่ปกติ ก็เป็นแยง
เลยจึง
บจักคำเหนียวก็ใส่แต่ว่ามันก็ขมแต่ว่า
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเปื้อนเปื้อน
ปิ้งโตตูจีเมื่อให้แม่นะก่อนเฮ้ย
หือ
จะขี่บ่ได้แล้ว
อืม
โอ้ย
เต็บโด่งโด่ง
ทำผ่า
กูบ่ถือบ่ถือจะขี้มัน
จนนั้นเพิ่นพาเด้อบ่รู้อีกคือเก่า
อ่างอยู่
ใส่ก่อนฮะ ใส่บ่
โอเคทุกคนสิไปหาเลือกปลาหมกปลาแล้วเนาะคลิปนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตาม
โอ้ใส่ คมแล้ววะ
เราเสียอยู่มันลงมามัน
และก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า
สบายดี
เอาเอาไม่ปิ้งไม่เฮียไม่สบายดีพี่น้อง
กูไปหาอ้าย
สบายดี
โอ้โห